สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องครัวเนิร์ดนะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูหน่อไม้ผัดพริกแกงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ รอกระทะร้อนนะครับ ร้อนแล้วนะครับ ใส่พริกแกงลงไปนะครับ ผัดพริกแกงให้หอมนะครับ พริกแกงเราหอมดีแล้วนะครับ จากนั้นใส่ไก่ลงไปนะครับ รวนไก่ให้เข้ากับพริกแกงนะครับ ไก่ของเราเริ่มสุกแล้วนะครับ เราเติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย ไก่เราสุกแล้วนะครับ ใส่หน่อไม้ลงไปนะครับ เป็นหน่อไม้จืดนะครับ ใส่ลงไปเลย ผัดให้เข้ากัน แห้งไปเราเติมน้ำได้อีกนะครับ เติมน้ำลงไปอีก หลังจากนั้นเรามาปรุงรสชาติกันเลยนะครับ เราปรุงรสชาติกันนะครับ ใส่น้ำปลาลงไปนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ อ๋อ เมื่อกี้เป็นซีอิ๊วขาวนะครับ อันนี้เป็นน้ำปลานะครับ อย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยหอยนางรมนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ ตัดด้วยชูรสเล็กน้อยนะครับ ครับให้เข้ากันนะครับ เผ็ดร้อนเลยนะครับเมนูนี้ใส่พริกแกง เยอะนะครับ ผัดให้เข้ากัน ใส่ พริกสามสีนะครับลงไปเพิ่มสีสัน ตามด้วยใบมะกรูดนะครับฉีก นี่ครับใส่ลงไปเพิ่มความหอม ผัดให้เข้ากัน หนึ่งครั้งนะครับ ใช้ได้แล้วนะครับเราก็ปิดไฟตักเสิร์ฟได้เลย ตักเสิร์ฟเลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน่อไม้ผัดพริกแกงครับ สำหรับวันนี้ผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ช่องคนเดิมด้วยนะครับขอบคุณครับ